สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของงาน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องติดขัด โดยเฉพาะเรื่องของเอกสาร หรือเอกสารราชการ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย ถึงแม้เรื่องงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นอยู่บ้าง แต่มันก็จะเป็นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เดี๋ยวถ้ามันจัดการปัญหาต่างๆไปได้ ทุกสิ่งมันก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ถ้ามีการใช้รถใช้ถนน มีการเดินทาง ก็ให้ระวังเรื่องของการโดนตำรวจเรียก การโดนตำรวจจับได้นะคะ อาจจะทำผิดกฎจราจรอะไรประมาณนี้ค่ะ การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ระวังการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ ช่วงนี้ถ้าไม่ประหยัดจะไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินไป ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของทริปการท่องเที่ยวต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ต้องประหยัดหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเกิดการช็อตในเรื่องของเงินได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้หวานชื่นค่ะ อาจมีการไปเที่ยวด้วยกัน คู่ใดที่มีปัญหาจะมีการคุยกัน เคลียร์กัน ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผล เหมือนทั้งคู่ คอยอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ชักนำกันไปในสิ่งที่ดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจมีโอกาสได้เจอคนที่รออยู่ เขาคนนั้นเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ และสามารถช่วยเหลือเราได้ ชี้นำเราไปในทิศทางที่ดี ก็ให้ลองเปิดใจพูดคุยศึกษากันดูนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ให้ระวังในเรื่องของสายตา การล้าของสายตา หรืออาจจะเป็นต้อได้นะคะ ส่วนในเรื่องของผู้หญิง ให้ระวังในเรื่องของการปวดท้อง อาจจะปวดท้องรอบเดือน หรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนกรณีที่เป็นเด็กนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการหกล้มค่ะ แล้วก็ระวังในเรื่องของขาเข่านะคะ โชคลาภถือว่ามีพอสมควร อาจจะมาจากลูกหลานในบ้าน ลองซื้อเลขเด็กดูนะคะ หรือซื้อเลขลูก เลขนำโชคของคุณคือเลข 5